มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันที่ 12 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นกับข่าวชาวบ้านนะครับ เป็นข่าวอาชญากรรม จากฆ่ากันตายเพราะว่าหมูราคาแพงครับ นะดูสิครับผม หมูราคาแพงส่งผลทำให้คนเราอาจจะต้องฆ่ากันครับ เราไปดูครับจากทางด้านจังหวัดขอนแก่นครับ โดยทางด้านขอนแก่นรายงานบอกมานะฮะว่า จะฆ่ากันเพราะหมูแพงครับอดีตลูกจ้างยิงขู่คนขายหมูหลังจากที่ฟาร์มหมูป่าขึ้นราคา จาก 1,300 เป็น 2,500 ครับ ไม่พอใจครับ เป็นอดีตลูกจ้างวัย 67 ปีนะครับควงปืนลูกโม่บุกฟาร์มหมูที่เคยทำงานอยู่ด้วยครับยิงปืนขู่หลายนัดพร้อมโวยวายกับลูกจ้างขายหมูที่ไม่ยอมขายราคาต้นทุนให้ตัวละ 1,300 บาทด้านคนขายยืนกรานหมูราคาแพงต้องจ่ายตัวละ 2,500 บาทครับ ด้านเจ้าของฟาร์มเองก็พอทราบเรื่องก็เลยพาลูกน้องขึ้นโรงพักแจ้ง เรียกร้องค่าเสียหายถึง 300,000 บาทกับลูกน้องเก่าครับ เป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือความยาวนี้ 38 วินาทีครับที่ถูกโพสต์แล้วก็แชร์กันในโลกของโซเชียลนะครับเป็นเหตุการณ์ชายคนหนึ่งกำลังโวยวายเอะอะมาเทิงนะครับชี้หน้าต่อว่าต่อขานลูกจ้างฟาร์มหมูเสียงดัง นะฮะจนลูกจ้างฟาร์มหมูต้องเอี้ยวตัวหลบกระสุนที่ชายในคลิปครับจ่อปืนยิงเพราะต้องการซื้อหมูในราคาต้นทุนตัวละ 1,300 บาทแต่ว่าทางฟาร์มตั้งราคาไว้ 2,500 บาทครับหลังจากนั้นผู้ชายคนเดิมก็ได้ยิงปืนขู่อีกหลายนัดพร้อมกับพูดข่มขู่ว่ามึงจะตายด้วยน้ำมือข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้นะครับแน่อันนี้แปลงภาษาแล้วนะให้ดูสุภาพขึ้นนะครับ ท่านรวยนักหรือท่านรู้ไหมลูกข้าพเจ้าเป็นใครแน่แต่ก่อนเขามีแต่พูดบอกว่าท่านรู้ไหมว่าข้าพเจ้าลูกใครครับแต่คนนี้ถามแปลกครับท่านรู้ไหมลูกข้าพเจ้าเป็นใครอันนี้แปลงภาษาแล้วนะครับเพื่อให้ไม่ให้ดูเพราะว่าอาจจะมีเด็กฟังรายการนี้อยู่นะฮะจะได้จดจำเป็นตัวอย่างในการพูดจาเวลาเอะอะมาเทิงมาก็ต้องพูดจาสุภาพเรียบร้อยให้สมกับเป็นคนไทยเรานะครับ ก่อนที่จะมีลูกจ้างอีกคนหนึ่งในคลิปบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเศร้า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 นะครับขอทีขอทีนะครับผม นี่ ล่าสุดเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่ฟาร์มดังกล่าวครับซึ่งก็ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งแสงตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น พบกับนายวิทยาโพจันนานะครับอายุ 48 ปีเจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มเองก็บอกว่าโอ้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นมาประมาณ 4 ทุ่มตั้งแต่นู่นตั้งแต่ก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำไป 28 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา ขณะนั้นตนเองก็ไม่ได้อยู่ในฟาร์มนะคุณนพรไปทำธุระที่จังหวัดมหาสารคามก็มีเพียงแค่ลูกจ้างที่ฟาร์มคอยขายหมูให้แก่ลูกค้าที่เดินทางมาซื้อจำนวน 4-5 คนส่วนผู้ชายในคลิปก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนล่ะเป็นอดีตลูกจ้างในฟาร์มนี่แหละและก็ลาออกไปเปิดกิจการขายหมูเป็นของตัวเองเมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมา แล้วซื้อหยังล่ะอ้ายท่านอ๋อซื้อเพิ่นว่านายไหมนะครับ นะฮะพรหมเมืองขวาอายุก็ไม่น้อยนะ67ปีแล้วนายไหมนี่ครับผม พรหมเมืองขวานะครับ โดยนายไหมเองก็ขับรถกระบะมาจอดที่ฟาร์มแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า ต้อนให้ลูกน้องของตนเองที่อยู่ในฟาร์มนี่4-5 คนมารวมกันแล้วก็ถามกับลูกน้องในคลิปบอกว่า สั่งหมูป่า1ตัวราคา 1,300 บาทเอาไซส์ใหญ่ บอกว่าได้สั่งกับแฟน นายไหมที่ทำงานอยู่ในฟาร์มไว้เดือน2เดือนแล้วนะครับแต่ลูกน้องที่ขายหมูนี่ไม่ได้รู้เรื่องด้วยครับและก็ไม่รู้ว่านายไหมนี่สั่งกับใครที่ไหนครับไม่มีใครบอกว่าต้องขายให้แก่นายไหมในราคาเท่าไหร่และก็ราคา 1,300 บาทที่นายไหมต้องการหมูไซส์ใหญ่นั้นเป็นไปไม่ได้ The Impossible เป็น Mission Impossible ยิ่งกว่าทอมครูซครับเป็นปฏิบัติการเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหมูไซส์ใหญ่นี่ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ตัวละ 2,500 บาทอยู่แล้วและจะมาให้ขายเพียงแค่ตัวละ 1,300 บาทนี้โอ้โหเป็นไปได้ยากมากเหมือนกันครับผม ส่วนนายไหมเองก็บอกว่าได้สั่งซื้อผ่านแฟนตัวเองที่ทำงานเป็นลูกน้องอยู่ที่ฟาร์มจะไปเลี้ยงฉลองนะครับปีใหม่ทางด้านแฟนนายไหมไม่กล้าขายให้เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของร้านและก็ไม่รู้ราคาซึ่งก่อนที่นายไหมจะมาที่ฟาร์มนั้นนายไหมได้ทวงถามกับแฟนเรื่องหมูที่สั่งโดยแฟนบอกว่าต้องให้ลูกน้องอีกคนที่อยู่ในคลิปซึ่งรู้ราคาและก็มีหน้าที่รับหมูมาขายเป็นคนขายให้ครับ โดยทางด้านนายวิทยาเล่าต่อบอกว่าขณะเกิดเหตุมีคนงานอีกคนนี้ได้ยกมือถือบันทึกภาพเอาไว้แต่ไม่ได้ถ่ายยาวเนื่องจากว่ากลัวว่าจะได้รับอันตรายครับ ซึ่งหลังเกิดเหตุครับลูกน้องเองก็ได้ส่งไลน์มาให้ดูพร้อมกับโทรศัพท์มาบอกตัวเองนะครับ จึงได้ให้ลูกน้องทั้ง4คนนี้เขาแจ้งความที่สภอ.ภูเวียงครับก็คือสถานีตำรวจภูธรภูเวียง และก็ต่อมาเมื่อวันที่3มกราคมเจ้าที่ตำรวจเองก็เลยเรียกผู้ก่อเหตุคือนายไหมนี่ครับมาไกล่เกลี่ยนะฮะที่โรงพักกับตนเองและก็ลูกน้องที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด4คนโดยได้เรียกค่าเสียหายอุ้ย ค่าทำขวัญครับ 300,000 บาท ขนาด 2,500 แล้วยังมาจ่ายเนาะ เราจะขอจ่ายแค่ 1,300 นี่ไปเรียกร้องค่าเสียหายเรา 300,000 มาท่าน <laughs> มันสิเป็นปะไดยีบ่ล่ะเหรอท่าน แต่ว่านายไหมก็ไม่ยอมครับเป็นเราก็คงไม่ยอมเหมือนกันแหละครับผมตั้ง 300,000 ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทั้งนี้ก็ไม่สามารถตกลงกันได้จนกระทั่งตำรวจเองก็เกาหัวครับ โอ้ยเอาจังไหนเนาะไกลเกลี่ยแล้วบ่อยากให้มีการฟ้องร้องกันนะ ท่าน ตำรวจเองก็เกาหัวครับก็มีการเรียกพยานไปสอบสวนอีก2ปากครับแต่ว่าเวลาผ่านไปแล้ว2สัปดาห์เรื่องยังเงียบครับเป็น The Sound of Silence อยู่ครับ คนก่อเหตุก็ยังลอยนวลครับ ถือปืนเพ่นพ่านอยู่ในพื้นที่ทำเหมือนหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเราหยามใจเราได้เนี่ย ทำให้ตนเองนี่ก็ได้รับความเดือดร้อน ธุรกิจดำเนินการต่อไปไม่ได้ลูกน้องเกิดความกลัวไม่กล้ามาทำงานครับขายหมูป่าส่งให้แก่ลูกค้าตามออเดอร์ ขาดรายได้ไปช่วงปีใหม่กว่า 100,000 บาทซึ่งเป็นช่วงทำเงินครับอยากฝากให้ตำรวจภูธรภูเวียงนี้ครับได้รีบดำเนินคดีไปเร็วๆครับนี่ ทางด้านเจ้าของฟาร์มเขาก็ร้องทุกข์ทีนี้ครับ ทีนี้เป็นยังไงทีนี้ครับก็ไปดูสิครับว่าตำรวจจะว่าอย่างไรทีนี้ครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์เองเขาก็ไม่ทิ้งประเด็นครับเพราะว่าทางนี้เขาก็บอกว่าแจ้งความแล้วแต่ว่าตำรวจยังเสยเตยเวยอยู่ครับ ในขณะที่คนที่ยิงปืนก็ยังถือปืนเพ่นพ่านยังเดินแกว่ง ปืนไปมาอยู่ในหมู่บ้านอยู่ครับเหมือนหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โดยผู้สื่อข่าวเองก็ยังคงติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับบอกว่าฟาร์มหมูที่เกิดเหตุนี้ชื่อว่าวิติฟาร์มนะครับชื่อว่าวิติฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านบุ่งแสงหมู่7ตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับ ล่าสุดนี้ บอกว่าตำรวจเองได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ โดยมีการเรียกนายไหมมานี่ก็คือคนนี้ก็คือทางด้านพันตำรวจเอกไพโรจน์ไตรธรรมครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรภูเวียงได้มีร่วมสอบปากคำเพิ่มเติมโดยนายไหมผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพว่าตนเองเป็นชายที่ก่อเหตุตามคลิปจริงครับเนื่องจากว่าไม่พอใจที่สั่งหมูป่าเพื่อที่จะนำไปทำอาหารเลี้ยงฉลองปีใหม่กับเพื่อนๆแต่กลับไม่ได้หมูป่าตามที่สั่งไว้ทั้งๆที่ได้สั่งซื้อกับลูกจ้างของฟาร์มไว้ล่วงหน้ากว่า1เดือนครับนี่ไปดูหน้าตานะฮะหมูป่าไซส์ใหญ่ด้วยนะจะขอซื้อในราคาต้นทุน 1,300 บาทแต่ว่าคนขายบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้อง 2,500 แล้วฝ่ายนี้ไม่พอใจนะชักปืนออกมานะครับ ตำรวจตอนนี้ก็เลยเรียกมาสอบปากคำนะครับและก็ไกล่เกลี่ยก็ไม่เป็นผลครับก็เลยสอบปากคำเพิ่มเติม ท้ายที่สุดแล้วตำรวจก็เลยตัดสินใจครับ ตั้งข้อหาแล้วครับตั้งข้อหาให้ ในขณะที่ทางด้านนายไหมเองก็บอกว่าตนเองนี่เคยเป็นคนที่ดูแลฟาร์มแห่งนี้ให้แก่นายวิทยาเจ้าของฟาร์มมาไม่น้อยกว่า5ปีครับ แล้วก็ได้กลับไปดื่มฉลองช่วงปีใหม่กับเพื่อนๆแต่ว่าในระหว่างนั่งดื่มก็ครุ่นคิดถึงฟาร์มที่ไม่ขายหมูให้อยู่ตลอดเวลาประกอบกับบรรดาเพื่อนๆถามว่า ไหนบอกว่าจะเอาหมูมาย่างให้กินนะครับยิ่งทำให้ตัวเองเหมือนดูถูกเหมือนถูกดูถูกเหยียดหยามครับ พอตกค่ำจึงตัดสินใจขับรถกระบะมาที่ฟาร์มเพียงลำพังและก็เดินลงมาจากรถพร้อมกับอาวุธปืนขนาด.38นะฮะส่วน.2ห้อยก็ยังพกไว้ที่เดิมครับ และก็ซื้อมา.38ซื้อมาในราคา500บาทนะครับว้ายคือถือเถอะ500บาทหนึ่งผมเคยถามซื้ออยู่กับหมูได้นี่ราคา 40,000 50,000 อันนี้500ว่าท่าน อันนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัยที่ยังคงรับจ้างเป็นลูกจ้างของฟาร์มครับ ก็จะสอบถามเรื่องของการสั่งซื้อหมูและก็ไม่ได้ตนเองก็เลยยิงปืนข่มขู่และก็ได้ยิงไปที่ ถูกถังใส่เนื้อและก็แก้วดื่มน้ำสแตนเลสครับ ซึ่งตนเองก็ขอยืนยันนะฮะนั่งยันนอนยันบอกว่าเพียงแค่การยิงข่มขู่ด้วยความโมโหโกรธา อย่างที่พระพยอมท่านว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับไม่มีเจตนาว่าจะยิงใส่ใครให้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่ประการใดครับเพราะหากจะหวังเอาชีวิตก็คงยิงปืนใส่บุคคลดังกล่าวไปแล้วครับ หลังก่อเหตุตัวเองก็วางอาวุธปืนไว้ที่ท้ายกระบะแต่ปืนก็ได้หล่นหายไปแล้วด้วยนะครับส่วนเรื่องเงินค่าทำขวัญที่ผู้เสียหายเรียกร้องนั้น 300,000 บาทตนเองก็ขอยืนยันนอนยันนั่งยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีปัญญาแล้วครับจะสามารถหามาให้ได้ตามร้องขอขนาดหมูก็ยังขอซื้อแค่ 1,300 บาท 2,500 บาทก็ยังหาซื้อไม่ได้ครับอันนี้ขอมา 300,000 เฮ้อ จะมีหรือจะมีให้ครับ หากจะให้ขอโทษอันนี้ก็พอทำได้ครับ และตนเองก็ไม่ติดใจหรือคิดว่าจะไประรานข่มขู่หรือว่าก่อกวนทางฟาร์มอีกแล้วครับนี่ทางด้านนายไหมนะครับว่าอย่างนี้ครับ ในขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกไพโรจน์ไตรธรรมครับผู้กำกับเองก็บอกว่าทางตำรวจเองก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุ6ข้อกล่าวหาด้วยกันนะครับ 1. บุกรุกในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธปืน 2. ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการไม่กระทำการโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายหรือโดยมีอาวุธปืน 3. ทำผู้อื่น ตื่นตกใจกลัวครับ 4. มีอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต 5. พกพาอาวุธปืนในหมู่บ้านและก็ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร 6. ยิงปืนโดยใช่เหตุในหมู่บ้านหรือชุมชนซึ่งผู้ก่อเหตุได้รับการสารภาพตลอดข้อกล่าวหาซึ่งผู้ต้องหาสามารถใช้สิทธิ์ในการยื่นประกันตัวได้แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดครับ ครับก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ก็แสดงว่าตำรวจเองก็ยังคง ทำหน้าที่ของตำรวจนะฮะส่วนเจ้าของฟาร์มหมูบอกว่าเห็นตำรวจเสยเตยเวยก็ไม่สบายใจครับเพราะว่ากลัวจะมาก่อเหตุอีกนะครับทางนี้ก็ยืนยันนะครับจะให้หาเงินให้ 300,000 นี่คงไม่มีปัญญานะครับแต่ว่าจะให้ขอโทษอันนี้ทำได้นะครับทำได้และก็ ไม่คิดว่าจะไประรานหรือว่าเอาโทษโกรธเคืองเจ้าของฟาร์มหรือลูกน้องในฟาร์มแต่ประการใดขอให้สบายใจได้เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็โดนข้อหาไป6ข้อกล่าวหานะครับแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่ยื่นประกันตัวได้ เหตุเกิดก็เกิดจากการที่นี่ฮะมีทิฏฐิมานะนี่แหละครับ เพื่อนเขาทวงซ้ายว่าจะหมูปลาไม่ให้กินโอ้ยเป็นสมาชิกองค์การหน้าโตตัวเหนือนะฮะเอาแต่คุยเนาะว่าซั่น <laughs> มีแต่คุยเนาะว่าซั่น <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ้าว ก็เลยทำให้ตัวเองนี่คือเหมือนถูกดูถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีนะฮะ Tattoo Colour ครับทนไม่ไหวครับก็เลยต้อง ตามนะฮะหาหมูป่าให้ครับนะฮะถ้าเผื่อเป็น อะไรนะ เรื่ององค์บากก็เรียกว่าหมูค่าอยู่ไหนนะครับผม <laughs> เอาถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาแล้วต้องการที่จะมีบ้านมีช่องนะครับอยู่ในตัวเมืองไปมาก็สะดวกครับไปที่นี่ค่ะเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2นะครับ เป็น โครงการสไตล์โมเดิร์นต่อเนื่องจากโครงการ1หน้าวัดบ้านตำแยนะครับโครงการ2นี้อยู่ที่ ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับและก็ด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าก็มีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นและก็เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านคุณเกตรับประกันนะครับวงกบประตูนี้ใช้ไม้แคน ตอกเสาเข็มทุกหลังถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับภายในโครงการก็มาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็ศูนย์สุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสับถ้าเผื่อท่านสนใจอยากจะเข้าไปดูแลอยากจะเข้าไปดูตัวอย่างของโครงการที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 นะครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับ โทษทีฮะ สำหรับผู้สูงวัยทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่เป็นผู้สูงวัยแล้วก็ช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็อาบน้ำ ปัญหาก็คือว่าผู้สูงวัยนี่เวลาหน้าหนาวนี่ผิวจะแห้งครับ และก็จะเป็นขุยหรือว่าถ้าเผื่อสระผมหนังศีรษะก็แห้งอาจจะเกิดรังแคได้ง่ายครับ หลายคนนี่ก็ ถูกแนะนำโดยลูกหลานครับให้ใช้โลชั่นในการบำรุงผิวครับเพื่อลดผิวแห้งนะฮะหรือว่าเวลาสระผมก็ใช้ครีมนวดผมครับเพื่อที่จะทำให้ดูแลหนังศีรษะได้เป็นอย่างดีนะครับถามว่าดีไหมดีผมเอง ก็เคยใช้ครับ แต่ว่าผมเองได้มาเปลี่ยนใช้ดุสิตาเซรั่มครับในการที่จะดูแลผิว ก็ใช้มา1ปีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งใช้ใช้มา1ปีแล้วแล้วก็ใช้เซรั่มในการบำรุง เส้นผมหนังศีรษะนี่ครับผม ตัวผิวหน้าไหนฮะผิวนี่เนียนเลยครับผมผิวอิ่มน้ำเนียนและก็ซึมซับอย่างรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะนะครับไม่เหนียวเหนอะเวลาที่เราทาแป้งก็หน้าเนียนเลยครับผมและก็หน้าใสขึ้นและก็ริ้วรอยที่ใบหน้านะครับปกติแล้วคนอายุ60กว่าปีนี้ต้องมีริ้วรอยที่หางตาและก็ที่กระพุ้งแก้มที่ตรงริมฝีปากตรงโหนก ตรงที่โหนกแก้มนะครับจะมีริ้วรอยแต่ของผมนี่โทษทีเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ผิวหนังตึงนะครับเนื้อเนียนนี่ครับ หน้าใสขึ้นมาครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ส่วนศีรษะเองก็พบว่ารังแคก็ลดลงเพราะว่าเราใช้เซรั่มนะครับมันก็เป็นการรักษาทำให้หนังศีรษะนี่คือ อิ่มตัวครับ ชุ่มชื้นครับ ทำให้ลดการเกิดรังแคได้เป็นอย่างดีโดยที่ผมไม่ต้องใช้ครีมนวดผมแต่ประการใดและเขาเองก็ดุสิตาเซรั่มเขาก็มีทั้งแต่บำรุงผิวหน้าบำรุงผิวกายและก็บำรุงเส้นผมรวมทั้งโฟมล้างหน้าและก็ครีมกันแดดด้วยผมเองใช้มา1ปีนะครับจึงกล้าบอกได้ว่าสินค้าของเขาดีจริงและก็สกัดจากงาโดยธรรมชาติสกัดเย็นนะครับไม่มีการใช้สารเคมีแม้แต่คนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนครับนะฮะ ไม่มีการระคายเคืองแต่ประการใดและก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะครับ ท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อดุสิตาเซรั่มได้นะครับที่ร้านสบายดีช็อปถนนผาแดงเยื้องกับโรงเรียนสีทองวิไลอยู่ใกล้กับสี่แยกร้านตีอำนวยโชคครับดุสิตาเซรั่มนะครับ Natural Skin Care ครับ นะฮะท่านไปเลือกซื้อได้เลยครับแล้วก็บอกว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวได้เลยนะครับนะแจ้งเขาได้เลยครับ